อ่ะบัดนี้ทำบุญไปแล้วบัดคือเมื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ขันเสเอิญดวงวิญญาณช่วงนี้ขันสิแตงผ้าเขาก็มาบอกเด้อขันว่าแตงก็แล้วไป เมื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีคิดเห็นผู้ตายตายไว้แต่ซากำไข่กำมันเกิดมาแล้วเป็นต้องตายไปหยังจังตายบัดนี้ข้าวเถนตั้งลงเต่าเบารอข้าวเบารอเบารอหลมคนมาอยู่ขนอยู่ใต้มาอยู่ไห้หน้าแน่นมาอยู่แดนหน้าหน่อยมาปลูกอ้อยลำเดียว หลังจากไฟมาไล่กันไม่ลงมาทั้งโลกไปทั้งดงคู่ควงจนควงป้าแปนไม่เรียบร้อยฝนเส้นหาตกมาห้ามขี้ดิน ดินจึงหอมหมูเอาไปเท่าท่านพ่มพ่มผัวเมียท่านครูหอรอมาขี้ดินพ่อกินเรียบร้อยซ่านเสียมหอเกิดไปบ่ไร มาตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองอิปัตนครจะได้ลูกและเต้าลอยเอ็ดคนกิ่งมีตาพวกไส้ยิ่งไส้เข็มแซมแหน่นับตั้งแต่ตาปาลามิสวนบนตังซอบอคำตันสีสันประหยัดฟ้าฟ้าตะนุนึกสินกันกองเที่ยวพองไปมาตาลัถาวิรุ่นละหากูว่าสินสีดาลีดาลมปุกบูปุกเบนางเกตกี่แกนแก้วนางสุดเสียวแก้วคอยเสียนคำเพี้ยนคำผาดอาดลาคำผิวคำผิวคำพงผีพงผีกะกอยผีสะงอยผีหลวงผีปวงสมนีผีพ่มแจมแน่ได้ลูกได้เต้าเรียบร้อยจังที่ซ่านหอขมึงสวรรค์คือเก่าบาดนี้คนมันหน่อยได้แม่บาดพญากำทรงโตมาเกิดพญาแถนสังโลกมาเกิดสร้างคนเขามักนับเต้าพ่อแม่เขาเรียบร้อยแถนขาเราเลยปิดอธิษฐานพ่อดีย้อนลงมามีสาเต่าเลยตุกจากป่าวาโลมาโลกกุมมาสะพุดปากไตวาเรนดาวเอาเขานี่ละเต่าตุกสู่เมืองคนคนสีมาจากกุนหูเต่ามาตาแม่นเล่ากับปะเตอเรือจับแนวเรอุนอรอง เด้อ ลำใส่ตะแคงซะก่อน เอาสิเมื่อแล้วบ่ อาขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งงานมือนี้เพิ่นมีบ่อลำก่อนกับผู้ใดเมื่อนอนกับแปลว่าผู้นั้นอยาก ทรงโลกมาเกิดน้ำหมักน้ำเต้าพ่อแม่เขาเรียบร้อยแถกับเราเลยปิด อธิษฐานพระดีย้อนโลกมาบีซาเต้าเลยตุกจากป่าโลกมาโลกบุมมาตะพุนบักไตรินเต้าเอาเขา เอาเด้อพ่อเด้อละพอในละเต้าตุกชูบางคนคนละที่มาจากกุนหัวเต้ามันนั่นเด้อละแต่แม่นเล่าก็พอเธอเด้อจับแน่อันเด่นเด่นโอ้รวนเออตอนนั้นเบียเต้ารันตุกจากกับพระเทเบาต่อไปขั้นเจ้าได้ลำต่อเป็นท่านหนึ่งมุสาปารันนาเอาขันลูจะบาหอมาสู่เทงกับปะขันแกงแพงอา รันเดเหตุตังเด้งสปารอไว้บ่ซอยลำถิ่นลายพอสมเงินขันละบสมซื้อเป็นหมอต่อพระเรือตอนสามมาไปถึงพื้นหาเรือแม่เธอขึ้นลำดุละพังเด้อปากบุญปากบุญเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อ บักลาไปเด้าบักลาไปเด้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมาเด้าไปแต่บ่มีแห้งเถอะเนาะ ลูกไส้กูกับสมาจอยเถอะเนาะ เอาฮอนล่ะฮอน พ่อเกิดมาแล้วพญากลับมาถามบัดนี้แม่ก็สิได้ตายเด้ลูกหลาเอ้ยสูเกิดแล้วหาสิอยู่สาเด้อคนเฮากะได้ว่าจักจักถ้าก็ทำนักรักปริศนาตอนต้นซื้อก็แล้วหาซื้อตายสาเด้อนี่เป็นคำที่สองคนเฮาจะได้อื่นรับเอาพ่อบาทคนเฮาจะได้ฟาดขึ้นไปขอพรขอประคนละตอนทางน้องทางพีทางปริวาผู้ขาอยากตายหงทางผู้สองตกลงผู้ขาอยากตายหาทางผู้สามว่าผู้ขาดอยากเท่าตายก็ได้เลยสมหมายสามคนน้อยอ่อนตั้งแต่กี้แต่ก่อนมาท่านมีคนตายจังมีตายหาตายหงเท่าตายสามอย่างตายนี่ใจขาดคือกันเหมือนแต่อื่นบ่คือกันพระพุทธเจ้าตายอื่นปรินิพพานพระตายอื่นมรณภาพพระเจ้าพินิจตายอื่นสวรรคตรัฐมนตรีตายอื่นอสัญญกรรมคนเฮาธรรมดาตายเท่าตายแก่อื่นว่าบทบุญ ขี่ขโมยตายจะอื่นว่ามับมัง หมอแค้นตายจะอื่นว่าดับแนว หมอลำกระดับคือกันนั่นละบักละมึงอย่าย่านแต่มึงตายผู้เดียวอะไร
อยากได้แนวก่อนตาย
บัดนี้ตายแล้วได้เกิดบ่บัดนี้ได้เกิด ผู้ใดที่บ่ได้เกิดคือพระพุทธเจ้าของเฮาผู้เดียวแต่บ่ได้เกิดเพิ่นประสูติออกมาอย่างไปสวประมาณกิจเก่าว่าอาโคปจสมิงเสโสโลกยาสสมติแต่ว่าเล่านี่เหนือคนมนุษย์โลกเกิดมาในศาสตร์นี้ศาสนาบ่เกิดเลยมีผู้เดียวนอกนั้น ที่บ่ได้เกิดนอกนั้นได้เกิดเบิดบัดนี้จังอีเมียเฮาตายบัดเนี่ย แม่โป้เอ้ยแม่โป้พิงโคด ลูกเต้าเสือนะดวงวิญญาณเจ้ามารับกองบุญ และก็นางทองคำเพ่งโคดนอสอบุญจันทร์เพ่งโคด และก็พร้อมด้วยเออผู้อุปสมบทอุปสมบทบวชนอกๆมาได้เริ่มสิได้บุญบ่ สีแตงบ่พระเข่าขันแตงก็บอกผมเด้อบ่แตงผมสิเอิ้นโลด ละ ตายเป็นสุคนเจ้ากะยาว่าเจ้าสีบ่ตาย เพราะท่านั้นถ้ามีคนดีสั่งคนงามคนดีเอาไว้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่คันขาทำโอ้แตงอยู่มาพี่เด้อแม่เด้อ นี่ละพ่อเอ้ย ไปบ่กลับละบ่ฟื้นกับบ่ตื่นขึ้นมาหาจังมาห่างเอ้ยห่างหอยเถื่อหาพันเถื่อยังบ่ปั่นผัวเมียเพื่อเพื่อหมอละมิงเมียงว่าตายแล้ว เอ้ย เมลาแต่นานาเด้อคนฟัง เวเร เวนอ นอยด นี่แหละแม่เอ้ยขึ้นมาผู้มันไปขายข้ากาจังมีเวลาว่าขึ้นบ้านขึ้นซองไปขายเขาขายของกาจะกะป้าคุ้งว่าขึ้นมันว่าถิ่นฐานไปทำงานกาจังหูเวลาสิกลับอยู่บัดอีแม่เฮานะเพื่อในตายตักหมูกาได้ญาติพี่น้องจะพุ่งเสือกาบออิน เออเอาขึ้นมาบนเวทีกะได้เด้อให้เพียงไม่พี่น้องหาเพิ่นอยากกินอยากทานน้ำเฮา ขี่กระจรกับว่าเต้นบอกฟ้าแต่เบิดฝังอันนี้จังอนันตาบัตสังขาราบ่เทียงสั้นนออันศิลาบ่ว่ายิ่งใส่แล้วว่าคือกันคุทุธาโดเวทนาเบ่งย่านสังขารเนี่ยจมูกเตียงบาดเล่างบาหางใจอินทรีอกบอกไปอาศัยอยู่ซ้ำพังคือดินน้ำลมไฟแตกไตทลายมาอ่างบ่มีทางสิโกคูงขึ้นมาดอกที่แม่กระแสกิจขันเดว่าศูนย์สิ้นว่าสูแนวสร้างความดีไว้แล้วให้ไปสู่ทางนี้เด้อแม่เด้อทำโมเนตัดป่าสู่คนมาคงรู้ถ้ามายังเป็นคนในประกันลงสู่ไรทั้งพระเจ้าเก่า เออมาด้านทั้งพี่แล้วคือเสียเข่าง่ายกลัวไปด้านขวามือหมอลำปีเด้อ ฮะ เอาไปทั้งหลังพี่ก็ได้บอลมามีผ่าล้อมทั้งข้างรถทั้งนั้นก็ได้ มนุษย์สาโลกีมนุษย์ใต้โลกนี้หูแต่บางสาตะมอวันมรณะสิมิงมรณะมีอะไรพอเจ้าเฮือนแม่เจ้าเฮือนคุณป้าคุณอาบอกหู เมื่อผัวเราเมียตุกตุกตันมาคือรังบาดังกันอันมาโค้นกันนั้นบ่อาจสองมองอินบ่ว่ากำเลือเวนมาส่งมาแต่เพียงนี้ยาสุภาขันไห้น้ำคนตายเด้อไอเบียยาสุภาขันไห้น้ำคนตายเด้ออีพอสังหบใจไว้แน่ไห้ต่อไรกับบ่ปืนเจ้าขึ้นคงว่าตามาสิ่งที่ผ้าคนคืออุทิศการกุศล เออมาตั้งปีละเออเอาศาสตร์มาปูนางบ่ เออบ่เป็นหยังดอกล่ะนางกับนางโหลดเพราะว่ามันบ่มีขีดดินปานใดดอก <laughs> เอาช่วงนี้เจ้าแม่ธรณีเจ้ากรรมนายเวร ผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้ยาผู้คำฟ้าให้อยู่ ให้น้ำบอกแม่ปู่ของเฮา แล้วก็นางทองคำนอสอบุญจันทร์ เออมารับกองบุญดวงวิญญาณทั้งสามนี่ผู้ขาขอเป็นสื่อกลางขอเวลาจักหน่อยเด้อเมเด้อบัดนั้นจักเบิงบ่ล่ำสิเลนนิท่านจังสิกอดกัน นี่ล่ะไปเอ้ยวาสนาบอกเคยสร้างสร้างบ่เป็นหนทางพอให้เจ้าได้เที่ยว ไต ได้รอสร้างแม่บาปประเด็นขินสร้างไม่เว้นมาแลนตองทำให้ปากพี่น้องได้ไปจอย บ่ตาคืนประเด็นน้อง เวเด เวนนอ นอยน้อง เออไตเทียนดอกหนึ่งจุดธูปพุละดอก นี่แหละพี่เอ๋ยมือที่จะภาพท่านนะทำท่านแจกจ่ายท่านไปหาแม่ปูนางทองคำนอสอบุญจันทร์ผู้เป็นตายผู้ประหมอหลังมีเมียนบาตายแล้วแต่นั้นแขกตั้งไก่ไทยตั้งบ้านมาห่วมโมทนามีดีกาบัดเชิญก้าวตื่นนอหลายบ้านพวกลูกหลานกระเทียมพมสาโนกันย่อยืนมาโหรีคือขึ้นมาเทียมใบใหญ่โตของบนพ้นโจโกเต็มอยู่ในปรมสัตธรรมเป็นท่านบ้านป่วยอนลงมวลสิ่งท่านมนจัดไปหลายอันพันยางมีเก่าของต่างๆทางมาผู้บริพร้อมเตรียมไปว่าแต่งมา คิดตอนนี้อีแม่เอ้ยผู้ประยูลูกหนาบ่ได้อวยขึ้นหลังยังแต่คนคมดีบ่ห่างนี้เนาะไปได้แม่นตกเหนือหรือใต้ทั้งใดเขากะซานี้ไปอยู่ลูกหนาทัดตาเต่ากะจุ่มน้ำมือนี้เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นมีข้าวนำสัปปะระอาหารมีของหวานของข้าวก้าวตื่นนอนเลยละก่อนที่เส้นเหล่าเจ้าดวงวิญญาณให้ลอย พาลำ อีแม่เอ้ยมาละเป่าผลท่านก่อนประสูโลกนาบักฟานน้อยสิทรงพร เวเด เวนอ น้อยน้อง มาสะเดอไปเด้อขั้นได้ยินเสียงขาผมสามารถได้อื่นใส่ให้เจ้ามาไว้ไว้มารับเอาหอเขาสะเดอเจ้าจะคอยไปดวงวิญญาณก็สิได้ไปสู่สุขีฝ่าพระนางธรณีมารับเอาวังนี่ไอ้พิพีนี้ไปนากลับขึ้นมาบ่ได้ลวงสิ่งของท่าตั้งผงเพื่อนาท่าสอดไทยไปได้ดังสบายดวงวิญญาณเหนือมีจะอยู่เขตไข่ในถิ่นดอดินไหนอยู่ประดุงพุ่งไผ่หอมหูดอหมมนอยู่ตั้งโพธินาน้อยอยู่นังดอยกำกูบซองได้ยินเสียงลั่นคองได้ยินเสียงลั่นคองกำตองให้ด่วนมา เอาลั่นคองได้ล่ะอยู่บนเวทีมีปุบังตะไลกระจูดเด้อ เอออยู่ปะลำพิธีเฮากะลัน หลับตาไปเด้อแม่ปู่เอ้ยนางทองคำและก็นอสอบุญจันทร์ พี่น้องปองไปทำบุญหาเจ้าเมดหน่อยเมดหลายกะบว่าเมดเป็นแสนกะบยันเมดเป็นล้านกะบกลัว ศาสนามีกิ่งให้มาห่วมสายสกุลเพ่งโคตรของเฮาคือเก่าเด้อ ได้ยินเสียงหลานของกำตวงบาดนมามาสะเดือวาลาโบสินผาพื้นยอดไปคำสัตธรรมเป็นท่านบ้านปุ๋ยรอตอนเสาหรือจะมีคนเขาในคุ้มว่าท่านปล่อยยุ่มพี่บ้านใหญ่ดอยว่าท่านได้ปล่อยมามาสะดืออย่าสูมัวรอสามันสิเบิดเวลาได้ยินอื่นในเฝ้า ให้เฝ้า เนี่ยมารับเอาตาแม่มารับเอาตาแม่หรือไปข้างอยู่วางใดหรือไปอยู่ไกลๆหอกกอรอแก่สวนมวนมีสังข้างไล่สีไม้กินของเจ้าสุกมูปีพวกเป่ากะละโอเตกทาโอสีมาเด็กนาขืนซาเสบอทันมาสะเดอแม่ปู่เอ้ยมารับเอากับปั้นตุ่มพอกะนมมกพวกสัทธาพโยยกแตงแปงเอาไว้เงินกัดไฟสลึงเบื้องหลายยันพันยาง เอาเงินใส่ขันเนี่ยพอ เออใส่ผู้ละสิบละหากันแล้วตอนเราก็ใส่ในขันพี่น้องปองไปผู้ใดอยากทำบุญนำแม่ปู่ของเฮาและนางทองคำนอสอบุญจันทร์กับมาใส่ขันเด้อแม่เด้อเอาขันเฮาไปไว้มอมอผลละเออโอ้ยไข่โซไข่หมานเด้อผู้ทำบุญละกะได ถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพอเด้อพี่น้องป้องไปเด้อ รับทราบไปเด้อแม่เด้อจังใดก็ได้เพิ่นหักเจ้าเด้เพิ่นจังมากินมาท่านน้ำครับเอาใส่ในขันนั่นละ เงินกับไพ่สลึงเบื้องไหลอันพันยางมีของของต่างๆมีแรงอันมากดุลหลายแท่แต่สิทานดวงในนั่นก็จะได้ไปสู่สุคติให้อยู่ดีกินดีที่มอนนอนนอนถึงอ่ะนอนถึงเปิ่งให้บ้านแก้วสวรรค์ทองรอสัน สีญาติพี่น้องเขามีเพิ่นนาท่านทอดไทยไปได้ดังสบาย ติดประกาศคือป้ายเขียนใส่ใบรันคำมาสะเด้อเมเด้อแม่ปู่เอ๋ยนางทองคำเนาะสอบุญจันทร์ก็คือกันให้มาฟังหมอลำซื้อบักสั่งเนาะบ้างหน่อยคนมาฟังก็หลายลอยคอยฟังหมอลำมัวลำ เสียงของดังหวน หวน รับทราบไปเด้อแม่เอ้ยลูกเต่าทำบุญหาเจ้าพี่น้องป้องไป โอ้ลืมไปตัวบอกเจ้าเพิ่นเจ้าของกับพ่อท่านน้ำมูท่านซะดอกเว้ย สาธุแม่เอ้ยอย่าว่ามันหน่อยได้แม่เด้อ ยี่สิบบาทเนี่ยละเพราะว่าใบลอยเสียไว้แต่ให้ลูกให้หลานเพราะว่าเมียมันหลายคน <laughs> เบี้ยจังไดมาหลายปั่นกิหลีแต่หากินมัน <laughs> บอกไปซะแล้วพอ เสียงของดังหวนหัวลามาสะเดือรอมือนี้เอ้ยเราปันนา เมลาบอมีเรามันนา เมลาบอมี ประเด็นนอน โอ้ย โอ้ยอะไรนาม แววเสียงแคลาเสียงลำ นั้น ดังลั่น นี่เป็นบันส่งวิญญาณให้ ไกลแสน ขอวิญญาณขึ้นสวรรค์ชั้นบึงเมนอย่าคอนแคลนมีสุขล้นบนวิมานอันผลทานวันนี้อุทิศให้ มีหลายอย่างมากมายให้ไปถึง ขอวิญญาณขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงอย่าคำหนึ่งให้มีสุขทุกราตรี ไปดีเด้อเป็นนางเจ้าจะพ้นทางปากทรงสวรรค์ของน้องไปแล้วอย่าห่วงหลังดวงวิญญาณของอีแม่เขาเอ้ยดวงวิญญาณน้องคำเขาเอ้ยหน้าสอนอสอบุญจันทร์เอ้ย อยู่น้ำดินน้ำหญ้าอยู่น้ำผู้น้ำผากลับมาสากล ญาติผู้นั่งเพิ่นให้คิดอ่อนตอนโอ้ยน้ำเจ้า แม่ลาบ่ลืมบาน้ำเจ้า แม่ลาบ่ลืม ว่าเด่นน้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อง คุณพ่อแม่นี่นักเกินผู้ผาหาแนวสร้างนี่สิงบีบปะไม่หมอมีใดเอิญผู้ใดก็เอิญใดเอิญบาแม่ก็คือแม่ผู้บังเกิดเก่านี่คือพระองค์หนึ่งได้บ้านของเขาพี่น้อง พระคุณของแม่ยากแท้เปรียบปานแม่ทุกแม่ทรมานแม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใจใครหา จะมาเหมือนแกได้ไงเทินเถิดทูลไว้ เหนือใดๆพระคุณของแม่ ถ้าเพียงเลี้ยงลูกที่ถูกแม่สอนแกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ยากจนทนไว้ จะหายิ่งใครไม่แล ให้เราจะแก ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก เมื่อยามทุกปากแม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มีแม่เราผู้นี้คงจะมีแม่เพียงผู้เดียว แขนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักตู้แกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้เรามีแม่เพียงผู้เดียวให้เรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด แม่เอ้ยมืออื่นมารับกองบุญไปขึ้นสวรรค์สั่นป่าเด้อแม่เด้อหน้าตกหมกใหม่ก็อย่าตกขอจากพระมาไล่ผือรักษาพระคุมนนกอยู่ว่าเอเมเตยังโหตุเปตจงจงฟังคำเพื่อคำหลุดพ้นพระมาไล่ขอจากเผือเถือกระปัดเบินเบินอยู่เพิ่นผู้นี้บ่จะเกิดน้ำข้นเกิดน้ำขนจันแดงมีผู้เดียวนี่พี่น้อง แทนเปกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักตู้แกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้เรามีแม่เพียงผู้เดียวไอเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด ไปขึ้นสวรรค์สั่นฟ้าเด้อแม่เด้อเอานับเบิ่งเงินดูได้หลายปานไหนบัดเนี่ยเออผู้มากินมาทานน้ำเฮาสิได้บุญซ้ำไหนได้หรือบ่ได้มื้อนี้